Angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe.
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมมากันในเกมเมอร์นะผม โอเคเราไปต่อกันกับ EP ที่9เลยนะผม โอเค EP ที่8นี่ก็ทำฟาร์มแล้ว EP 9ที่ก็ มาล่าสัตว์นะครับผม อุปกรณ์ อาหารนะผม อ่าฮะ เดี๋ยว แครอท อย่างละอันแล้วกันโอเค เสียงแปลก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดี ซื้อไมค์ใหม่มานะผมไมค์ใหม่ ใช่ใช่ไมค์ใหม่ นะ โอเค ไปต่อเลย ก็จะไปล่า สัตว์ทั้งหลายมานะครับ อย่างละ2ตัว นู่นไงวัว วัวจ๋า วัวชอบกินอะไรจ๊ะ ชอบกินนี่ใช่ไหมตามมา ตามมา ตามมานะโอเคนะ ตามมานะโอเค เราจะให้มันผสมพันธุ์กันนะครับผม มานี่เร็ว ช้าๆนะครับมันช้าๆเดี๋ยวมันหลุด โอเค ไปเร็วๆมาเอวิ่งเอ๊ะมึงจะเข้าทับทำไมมานี่ ดีดีเยี่ยมเยี่ยมเป็นเด็กดีนะลูกเอ้ย โอเคมา อ่าฮะ อ่าฮะ นี่เร็ว นี่ใช่ไหมมานี่ อ่าฮะขึ้นมา โอ้ยนี่ไม่ได้นี่ไม่ได้ นี่นะมา อ่ะ นี่อันนี้ นี่อันนี้ ดีเยี่ยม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  เด็กดีเด็กดี มานี่มานี่ โอ้ย นี่นะมานี่นะเร็วๆขึ้นมาเร็วขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา นี่มานี่มานี่มานี่นี่ มานี่เร็วมานี่ อ่าฮะ ว่าจะ โอเค นี่นะ โอเค โอเค เยี่ยม ไปละ บาย เดี๋ยว เอาไม้ นี่แล้วกัน โอเค อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค ครับแป้งให้หมด เยี่ยม อ่าฮะ ประตูมาแล้ว กันวัวออกนะ เดียวไม้มา อือฮึ เยี่ยม ครับทุกครับ ไว้ ตรง ไหนดี ตรงไหนนี่ละกัน กอง เก็บเนื้อได้ดีกว่า นะ อ่าฮะ เยี่ยม ก็แต่งนี้ดีกว่า รอยตามรอย ก็ครับ สลับมั้ง วางไป โอ้ ไปสิครับน้องวัวครับผม โอเค เยี่ยม ต่อไป ผสมพันธุ์ อือฮึ โอเค วัวจ้าพี่มาแล้วจ้า เลิกวิ่งมาหาเยอะ อ้าว หาย อ้าวมีถ้ำนี้ด้วยเหรอ หวานหมูละ แป๋วไม่มีอะไร ไม่มีเลย มีแต่ก็ต้องขุดสิ นะครับผม อ่าฮะ อันนี้ก็เป็นของวัวหมด นะครับนี่วัวเขาทุนเล่นวัวเขาขุดเล่นอะไรมั่งถุย ไม่ใช่ วันนี้ก็เปลี่ยนไปจะไม่เข้ามาแล้ว นะ มีฉันเลิกวิ่งไปได้ยัง เลิกวิ่งได้ยัง นะ ครับผม โอเค นะฮะ ว่ามันไม่เลิกวิ่งก็ไปมันไปครับผม โอเค ก็ไปจับอะไรดี แกะไหมแกะไหม แกะดีไหมแกะดีไหม แกะดีไหมแกะดีไหม แกะอยู่ไหนแกะอยู่ไหน แกะอยู่ไหนอะ นี่ไงแกะ แกะกินอะไร แกะกินนี่ใช่ไหม ว่าข้าว หมูกินอะไร อ๋อหมูกินแครอท เดี๋ยวจะเอาแกะนะครับผม แกะ แกะเอ้ย อ่ะฮะ ทั้งหมดโอ้ย อันนี้ไม่ปลอดภัย มา เร็ว เร็วเลย เร็ว นั่นเองนะ โอเค เลยแกะ โอ้ยกูไปนอนก่อนเดี๋ยวค่อยมา รอแป๊บนึง อืม อ่าฮะ อือฮึ โอ้ย อือฮึ โอเคไปนอน เยี่ยมโอเคนอนต่อนอนต่อนอนไปนอนไป นะ โอเค เพื่อความปลอดภัยนะครับเราต้องไปทุบอันนี้ออก เดี๋ยวมันจะเข้ามาไม่ได้มันจะเป็นอุปสรรค เข้าไป อันนี้อันนี้ เข้ามา มาตรงนี้นะ ดีเยี่ยม แกะ เฮ้ย แกะเอ้ย โอ้โห มา อันนี้ นี่ เข้ามา มานี่ เออ มานี่เข้ามา เข้ามา มานี่ ดีเยี่ยม อ่ะฮะ เยี่ยม ไปแหละ แล้วก็หมูโอ้โหอุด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  หมูกินแครอทแครอทแครอท นี่เชียผมอิช ว่า ออนดีกว่า นะ มาเนี่ย เดี๋ยวเอาเพื่อนแกก่อน โอเค เฮ้ย อ๋อ โอเค เฮ้ยไม่มาช่างมัน มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ โอเค เด็กดีนะ มา มานี่ มานี่ อ่าฮะ มานี่ มานี่ เด็กดี อ่าฮะ อ่าฮะ เด็กโอ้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 เจอ เด็กดี เยี่ยม โอเคบ๊ายบาย โอเค โอเคครับวันนี้พาร์ทนี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงนี้ครับ แหม โอเคฮะสัตว์ได้มาทุกคู่นะโอเคก็สบายแล้วครับก็สมบัติแบบตื้อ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 ก็เสร็จแล้วนะโอเคบ๊ายบายนะฮะเจอกันคลิปหน้า